แซ่บพอดีนะ เด็ด ปาดบึ้ม บึ้ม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 
โอ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้ยคมเนาะ โอ้ยมันคมมันจังได๋ นี่ภาษาบักดาบนี่มันสิจกขาดใส่อยู่ บ่ได้เตะเกียนแล้วเตะอีจกมันขาดใส่ไป
ตั้งน้ำเย็นก่อน
ไม่ได้เกิดเลยไม่ได้เกิดไม่ได้เกิดเลยไม่ได้
ถือห้าแล่นเข้าไปดิโจกเอาครับ
ไอ้ไม่ได้
เดี๋ยวห้าเล่นเข้าไปบ่ได้เกิดเลย
เออ
ยิ่งตรงกว่ากับหลายลูกอยู่เด้
โอ้กูว่า ยิ่งอัดบักกินหลังมันก็แย่แล้วดู
ไปอีกน้ำนึง
แต่ขามันก็ติดเพื่อนโกมันละ
ยังว่าถ้าบ่มีกี่หลันนี่เบิดละเอ้ย
ยิ่งไปให้ไป
เลีย
หลายอยู่
มันเตะใส่อัดใส่ตึกเว้ย
ดลงน้ำเลยมันบ่ ไอ้
ขามันเต็มโกมันเลย
ไอ้ต้องยิ่งสองเทียด้วยพี่
ขาเขายังมีบ่ออกอยู่เด้มันบ่ล่ะ
เกือบ กว้าง
ขามันเต็มคือเลย
ลูกอะไรว่ามันเขาแล้วยังต่ำบักหลันเฉยถึงอยู่
มึง เอา ใส่น้ำปลาบ่ ปลาไว้หน่อยหนึง
แล้วต้มมาเบิ่งต้มครับพุ่นน่ะ
ผมเอาไปใส่ในตู้เย็นไว้
ไม่เรียกตีนใส่กับ
ครับ
โอ
ซ้ำเขาแล้วยังต่ำบักห้ลันเฉย
น้ำมันเป็นตาแซ่บครับ
โอ้มันเงียบๆเลยครับ
มะขามเปียกบ่คู่บานั่น มึงตัดบ่
มันครับ น้ำเอาไปใส่เลือดเอาไปใส่ในตู้เย็นเลย เพราะว่าเลือดใส่น้ำปลามันเป็นดีแหละ ครับใส่ตู้เย็นเลยมันมีน้ำ
ซอยเลยครับซอยกินกันขึ้นให้จะค่ำไหมครับ
มันเป็นฟอง
เออใส่เกียร์นี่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 ลูกพี่
เอาใส่ในตู้ ใส่ในตู้เย็นเลย
นี่ครับ นี่
ลูกทุ่งลูกทุ่งดีวะเนาะ
พี่
นะ
พี่
FC เพิ่น
กินบ่ได้วะ
มันเป็นหยังก็กินบ่ได้
มันบ่แข็ง
เดือนมันหวานนั่นมันเดือน
บ่มันอยู่ในตู้เย็นน้ำเนี่ยเลย
นี่เดี๋ยวเสียพัน
มันเป็นเยลลี่
ขัดเลยใส่หลายแสบหลายคนนัว
นัวเหลือแต่พัน
มันต้องสืบ คักโหผ้ามาเฮา
จุดจวดเลยนะครูบานะ
ครับผม ไม่ได้แก่ข้าววะ
ไม่แก่ข้าวไม่ได้โบนะครับ
เดี๋ยวมึงหนาเดือดเลยดิ
โยให้ไอ้น้ำเนี่ยเราเดี๋ยวเขาไปกินข้าวน้ำ
แก่ข้าวด้วยครับ
เขาครูไปละ ว่ากินเหล้าไปกินลาบไก่น้ำมาเสร็จ
นี่ครับ
รอคุณส่งน้ำมา
อะไรครับ
มีพงมีพงนิดเดียวนิดเดียว
โอ้ดีกินบักเน่าอยากกินเหล้าก็เลยว่ะ
แก่ข้าวครับพี่เออขอบคุณครับ
มีสันติ
น้ำเปล่าตัวนี้
เดี๋ยวจะบอกว่าเขาบ่รู้เรื่อง ไอ้เอาโบกพอดีแต่โบกบอกกำมับไอ้บ่เอาเรื่องที่เดียว
ไป
มันที่บอกบ่รู้เรื่อง
ดิโอ้ยมึงหอมหรือวะ
หอมเนาะบักเน่าก็ขวดนี่เนาะ
แม่นกูบาดแม่นแม่น เป็นไงล่ะแซ่บ
พอยีสู้เสียหรอครับ
ใส่หรอครับ
พอยีสู้
ขาดบ่ได้ดอกอันนี้
ขาดว่าไรพอยีสู้
เฮ้ยคักเลย
ก็ไปเวียถุงละ50มานี่สิพ่อกิน
เฮ็ดจังได๋คนก็ซื้อพอยีสู้นี่ผู้บ่า
แม่น มาดูดิถุงละ82 บาทไม่มีเลย
ไอ้ก็เรียนมาหัวเลย
ใส่ไปรั่วเลยถุงใหญ่ โอ้ หลับไก่หมอกงี้เลยพี่น้องเนื้อแซ่บดีว่ะ
โอ้
ครับผู้บ่าวโตคุ้มสาวเมินเรา
กินครับแน่นี่
ป๋าถูก
ได้พี่
ตัวครับ เฮ้ยนี่ครับ สมครับ เฮ้ย
คักเขามันยังเดือดคู่บ่า
ก็บอกเราน้ำดี
ถ้าแต่เพิ่นอยากฮู้สูตรกับเขานี่
เจ้าโฟมใส่บ่คู่บ่านั่น
เออ
หยิบใส่บ่แม่นเกลือเด้อ
โฟมบ่คู่บ่าโฟมบ่
ร่วมแตงเลยกูบ่ามันยิงบ่เปียง
ดึกใส่ขี่ออกมาฟงลงคือเก่า
ไม่อยากเบิ่งตัวนี่ไปเบิ่งช่องใดเนาะครับนี่
ไว้บ่าวโตคุ้มสาวเมินครับ
อ๋อ
จิ้มดูก็จนอิ่มหมดเลยเดี๋ยวนี้ ก็จะไปซ้ำนี่แหละพี่น้อง ทีมงานเอฟซีมาเยี่ยมมายาม ลาบไก่กินคักแล้ว
สุดยอดแล้วครับ พูดน่ะ
จะได้ไหนจะตัวหรือเปล่า
สุดยอด
กินข้าวแลงพี่น้อง มากินข้าวแลง ลาบไก่กินข้าวแลงนำกัน ทีมงาน
ยกไปเยอะโป้เฮ็ดหยังก็เฮ็ด